สวัสดีครับ ในระหว่างที่รอทีมงานเนาะ พักผ่อนนะ เอฟ ซี เพราะช่วงเที่ยงกินข้าวอิ่มแล้วก็ หนังตาก็หย่อนนะโอ้พี่เอก นอนกับพื้นเลยนะสิโอ้ดีมากเลย พื้นก็สิ ส่วนมาดูห้องนี้บ้าง โอ้เขาจองกันคนละห้องเลยนะ เอฟ ซี โอ้พี่อะไรมาปู ครับ อ่ะ จะภูมิใจนำเสนอเนาะ เอฟ ซี นะครับสิ่งนี้นะผมไปประดิษฐ์มาแล้วเมื่อกี้นะ เอฟ ซี ก็คือล้อนะฮะ หลังจากที่ เอฟ ซี ก็สงสัยมาหลายคนอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะ แปลงนะ นี่ เอฟ ซี ซึ่งตอนแรกมันเป็นล้อแบบนี้นะท่านผู้ชม มันเป็นล้อแบบนี้นะครับซึ่ง ล้อแบบนี้เนี่ยมันจะ ใส่ตัวนี้ลำบากนะ เอฟ ซี มันก็ไม่รู้จะใส่ตรงไหนเนาะ มันก็ใส่ไม่ได้นะพี่น้อง นี่มันมันสูงเกินนะฮะ จะใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้จะใส่ข้างๆอะไรตรงไหนก็ไม่ได้มันเลี้ยวไม่ได้ ว่าง่ายล้อเนี่ยมันต้องเลี้ยวอย่างนี้ได้นะ เอฟ ซี มันต้องเลี้ยวได้แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่าจะทำยังไง นะครับถึงจะติดตั้งล้อตัวนี้ได้นะผมก็เลยไปเชื่อมใส่ตัวนี้นะเอฟ
เอาตั้งนานแล้วนะ
ซี นะครับ ผมก็เลยไปเชื่อมใส่ท่อนเหล็กนะก็คือเอา เอาแป๊บตัวนี้ออกนะ เอฟ ซี นี่ มันมีน็อตอยู่ใน เอฟ ซี ผมก็ไปหมุนน็อตออกนะแล้วก็เชื่อมใส่ตัวนี้แทน นะครับเชื่อมใส่แป๊บเหลี่ยมนะครับ แล้วผมก็จะเอามาแปะใส่ตรงนี้นะ เอฟ ซี นี่ ผมก็จะมาแปะใส่ตรงนี้
เป็นแบบนี้
อ่า ไม่แน่อาจจะต้องเชื่อมเหล็กมาอย่างนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันไอตัวล้อมันต้องหมุนได้แบบนี้นะ นึกออกไหม
อืมหมุนเป็นวงกลมเลย
อ่ามันต้องหมุนได้แบบนี้ถ้าถ้าเกิดมันติดเนี้ยมันมันก็จะหมุนไม่ได้ถูกไหม อ่ามันก็จะติดไม้มันก็จะหมุนยาก
ดูตรงนี้ก็ได้สิแอดไปกิน
เพราะนั้นอาจจะเชื่อมเหล็กมาตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ทาบกับเหล็กตัวเชื่อมอีกทีหนึ่ง นะเพื่อให้มันห่างความห่างให้มันได้เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว จะต้อง เอาเหล็กมาเชื่อมอีกทีหนึ่งถ้าถ้าเราทำแบบนี้มันก็ไม่ได้เนาะ นี่มันมันติดเกิน
เออมันลอยน่ะ
นี่นี่แบบนี้นะมันน่าจะไม่ได้นะ เอฟ ซี สังเกตดูว่ามันมันจะติดตัวนี้เกิน เห็นไหม
เขาเริ่ม
อ่ะ
ทำเกี่ยวกับล้อ
เดี๋ยวจะหา เหล็ก นะมาสักเส้นหนึ่งนะ เอฟ ซี เพื่อทำตัวรับเนาะ อ้าวไม่มีระบบเศษเหล็กเรา
ในส่วนของล้อนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนหาเศษเหล็กแบบนี้ก่อนสักเส้นหนึ่งนะ เอฟ ซี ไม่มีเลยวะ เอานี้เลยไหม เด็กกอง
นู่นไงตาเมื่อวานตั้งเยอะตั้งแยะในห้องน่ะ
ไม่รู้ว่าจะใส่
ห้องไหน
ได้ยังไง
ห้องไหน
ห้องนี่
เหรอจริงเหรอ เดี๋ยวไปเช็คก่อน มีเศษเหล็กหรือเปล่า เห็นมีเลยมีแต่พี่เอก ผลงานชิ้นโบเหลือง โบแดงไม่ไม่ท้วงกันเลย มุก
ไหนว่าเข้าไปดูดิ
ไม่มีไม่มีเหล็กไม่มีเลย ไม่มีเศษเลยใช้จนหมดเลย โอ้สุดยอดเลยเนาะทำงานแบบไม่มีเศษเหล็กเลย ปกติน่าจะเหลือนะ
แสดงว่าใช้คุ้มค่า
สุดอยู่แล้ว
นี่ไงเราใส่ตัวนี้ไงเหล็กเล็กเล็กๆน้อยๆนี่
นี่เด็กๆ
นี่เนาะ ตัดมาสักนิดนึงเนาะมาใส่ตรงนี้
ดำดำนี่นี่ดำ
เพื่อเพื่อมาใส่ล้อตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้
มานี่
ให้ดูนี่ นี่แต่แบบนี้
ตา
นี่ เอฟ ซี ลอง
อยากจะเชื่อเลยว่าพี่เดหาเจอ
ลองตัวนี้ดู
มี เราเห็นอยู่ แสดงว่าพี่นาย
นี่เนาะแบบนี้ก็ได้เนาะ เออเอาตัวนี้แหละพอดีนี่ นี่แหละเส้นนี้แหละพอดีเลยนี่เนี่ยลงเอาลงมาล่างอีกหน่อยนึง อืม เหม็นตดตัวเองมากเลย
เฮ้ยนิสัยเสีย
อือหือ ตดนิดหน่อยนะสิ
คือถ้าเข้าไปข้างในล้อมันหมุนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าเกิดเราเอาติดเนี้ย ล้อมันจะมันจะติดมันจะหมุนเวลานั้นนะมันมันเป็นมาอย่างนี้นะมันจบเลย ไม่ไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้ห่างตัวเหล็ก ต้องประมาณนี้
เพื่อมันจะหมุนซ้ายขวาหน้าหลังได้
อ่า ใช่มันจะหมุนซ้ายขวาได้ อ่าเวลาเราไอเนี้ยมันจะง่าย
อ่าฮะ
เพราะนั้นผมคิดเผื่อไว้แล้ว
เหรอ
นะเดี๋ยวเราจะเชื่อมเหล็กตัวนี้เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน นะเอาตอนนี้เชื่อมใส่นี้ก่อนดับแรก เชื่อมใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้เนาะมันจะได้ติดติดเลยเนาะ นี่เนาะใกล้นี้เลยเนาะ อืมไม่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้ล็อกยากแล้วเนาะ
อืม
นี่ประมาณนี้เนาะ
ลองวางแผนดู
นี่เนาะประมาณนี้เนาะ นี่นะ เนี่ยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสี่เดี๋ยวตัวนี้ก็ตัดออก อ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีตอนเสร็จนะฮะ
อ้าวลองแผนเสร็จแล้วเหรอ
วางแผนวางแผน
แล้วข้างนี้ล่ะเหมือนกันไหม
นะข้างนี้เหรอ
ทำเหมือนกันบ่หรือว่ายังไง
ข้างนี้ก็อาจจะได้ทำเหมือนกัน เพราะว่าในอนาคตประตูตกแน่นอนนะครับ ฝั่งนี้เราให้เพื่อนเอากุญแจตัวหนึ่งล็อกตายไว้ก็ได้ เวลามีงานมีอะไรค่อยเปิดออก หรืออยากจะเปิดทีเดียวก็แล้วแต่สะดวก นะเราก็ใส่ล้อไว้ให้หมด
เสียงพี่กับตอน
อ่า รถเหมือนรถแต่งเลยนะ
ดูนี่
ใช่ใช่
เหรอมันใช่นะนี่รถแต่งนะนี่
นั่นแหละคันนั้นแหละที่ไปส่งของบ้านเราเนี่ย
ยูฮู มีอยู่บ่
ของเราหรือเปล่า เฮ้ยเบิ้ลอะไรเฮ้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยย่า
โอ้ได้ยินเสียงพี่นายก็เบิ้ลใหญ่เลย
เฮ้ย
ชั้นของเราหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขานึกว่าหาเรื่องเขาหรือเปล่า
เพอๆเลยโอ้เสียดายพี่นายไม่อยู่ตรงนั้นไม่งั้นเขาเบิ้ลควันดำกว่านั้นนะ
เหรอ ถ้ากัปตันเอารถมาเนี่ยไม่ได้ยอมแล้วน่ะ
ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวแล้วล่ะ ไม่น่าเกี่ยวแล้ว
จริงถ้ากัปตันเอารถมาเนี่ย
เมื่อกี้ตอนแรกนะผมอธิบายนิดนึงไงเขากำลังขับมาดีๆนะ
อืม
อยู่พี่นายไปเฮ้ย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 อะไรไม่รู้
เขาเลยเบิ้ลใส่เลย
เขาก็เลยบึ้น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 
เหรอ
เบิ้ลควันดำใส่เลย
เลย ได้
ถ้ากัปตันเอารถมาผมว่าไม่มียอม
หน้าดำ
ไอ้ยาไม่แล้ว
อาจอาจจะต้องได้กินควันดำกัปตันสักหน่อยอ่ะ
อืมไม่ได้แล้ว
เกือบเกือบได้เป็นควันหน้าควันฟ้าหน้าดำและตา
เฮ้ยนี่ไงเหล็กเหมือนมีคนส่งมาเลยนี่
ตา
เหรอ
ไม่ใช่มันมีเยอะ
เออ
มันอยู่ในรังกันตั้งนานแล้วนะ
อยู่ เราเห็นอยู่
นั่นน่ะ พอดีเลยนะนี่
งาน
พอดีเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้เกือบไปแล้วนะพี่นายเกือบเหลือแต่ชื่อเมื่อกี้
เหรอ
จะเป็นควันฟ้าหน้าดำ
เขาสะดุด
ของเบิร์น
ขับมานี่ขับมาดีๆอยู่มาออกมาเฮ้ยให้เฮ้ยให้ เหมือนแบบว่ารู้จักนะ
อืม
อืม
เหมือนเขาเปลี่ยนคนขับมาหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เขาก็เลย
ก็เลยจัดซะ
ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แล้วก็เลย
นี่ในเอฟซีทำตรงนี้เนาะ อ่ะ
เบิ้ลใส่หน้าซะเลย
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้ตรงนี้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับ